นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะอาจารย์
สำหรับวันนี้อาจารย์จะมาประกาศคะแนนสอบกันนะคะ
ประกาศคะแนนสอบ
โรซี่เธอได้คะแนน top อีกแล้วนะ โรซี่ สี่สิบเก้า ลีน่า สี่สิบแปด เชอรี่ สี่สิบหก ค่ะ
ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะ
สำหรับวันนี้พอกันแค่นี้ก่อนนะคะ
นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ได้ top อีกแล้วนะเชอรี่ขนาดติวเดียวกันแท้ๆยังไม่ได้เท่าแกเลย
นั่นสิ แอบไปเรียนเสริมบ้างหรือเปล่า
บ้า ฉันก็อ่านหนังสือพร้อมพวกแกนี่แหละ ไปเดี๋ยวเราพาไปเลี้ยงขนมกัน
ฉลาดแถมนิสัยยังรวยอีก
แน่นอน
ทำไมรับสายช้าจัง
เพิ่งถึงห้องเนี่ย ทำไมพ่อมีอะไร
พ่อรู้คะแนนสอบแล้วนะ ทำไมไม่มาบอก
ก็ได้ top นะพ่อ
ขาดไปตั้งสองคะแนนทำไมแกทำไม่ได้ ดูสิคุณ
เอาเถอะนาคุณ ลูกเครียดมากๆพอแล้ว
นี่มึงเห็นโพสต์ในเฟซปะ
เออ มันคือเรื่องจริงไหมว่ามึง
จริงเว้ย confirm จากคนในวงในเลย
ใครอ่ะ เอาไปห้องน้ำมาเหรอที่ว่าจะไม่มาเรียนซะ
แกเอาเรื่องของเราไปบอกคนอื่นเหรอ
เรื่องอะไรของแกวะ
ก็เรื่องใน Facebook นั่นน่ะ ก็มีแกคนเดียวที่รู้
เอา เอาฉันไม่รู้ค่ะ ฉันไม่รู้
ก็มึงนั่นแหละ
ใจเย็นดิมึง เชอรี่เขาจะทำไปเพื่ออะไรวะ
มึงจะเอามากล่าวหาเพียงเพราะกูรู้เนี่ยแล้วกูจะเอาไปบอกคนอื่นทำไมวะ
มึงกูไปซื้อน้ำก่อนนะฝากอะไรไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาใช่ไหม
สมใจมึงยังที่อยากให้แก๊งนั้นแตกแยกที่มึงสั่งให้กูโพสต์อะทั่วมหาลัยแล้วนะ
เฮ้ยมาแล้ว
มึงนี่อะไรวะ
อะไรอ่ะ
มึงทำไปเพื่ออะไร
ก็กูหมั่นไส้แก๊งนั้นมานานละ
กูไม่น่ามาคบกับมึงเลยวะ
ไอ้เหี้ย
นี่โรซี่ฉันรู้แล้วนะว่าใครเป็นคนโพสต์อ่ะ ใครวะมึง นี่มึงดูสิกูกูได้จากโทรศัพท์จีน่า
ถ้าเหตุการณ์ที่พวกคุณเล่าเล่านี้สามารถฟ้องได้กฎหมายมาตรา สามสองหก มาตรา สามสองหก ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามโดยโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้ผู้นั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทและต้องโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ